มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกันบ้างนะครับว่าประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างที่มีอยู่ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ ดีแทค เนี่ยโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ ความเร็ว สี่ เมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วันนี้จะต้องดำเนินการสมัครโดยร้านค้าเท่านั้นนะครับถ้าเป็นรหัสเนี่ยไม่มีรหัสในการกดแล้วนะครับสำหรับการโทรฟรีทุกเครือข่ายหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนาน สามสิบ วัน สี่ เมกะบิต per sec ทีนี้ต่อไปครับความเร็ว สิบห้า เมกะบิต per sec สองร้อย บาทนาน สามสิบ วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายคุณผู้ชมกดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันห้าเจ็ดเจ็ดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็ความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต per sec สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนาน สามสิบ วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วย กดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองเก้าเจ็ดดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ส่วนความเร็ว สามสิบ เมกะบิต per sec สองร้อยหกสิบห้า บาทนาน สามสิบ วันแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยอันนี้คุณผู้ชมจะต้องดำเนินการโดยร้านค้านะครับไม่มีรหัสในการกดแต่ร้านค้าเขาสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจให้กับคุณผู้ชมได้โดยผ่านเครือแอปของ ดี แท็ก วัน สำหรับร้านค้าโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับ ทีนี้ เงื่อนไข นะครับเงื่อนไขก็คือว่าการเปิดเบอร์นั้นจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกินเจ็ดวันนะครับซิมตัวไหนก็ได้ยกเว้นซิมทัวริสกับยกเว้นซิมแอปพลิคอเอามาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นนี้ไม่ได้นะครับซิมจะต้องเป็นซิมที่ซื้อจากร้านลูกตู้ทั่วๆไปเท่านั้นซิมจากในเซเว่นเอามาสมัครรหัสนี้ไม่ได้นะครับมันอยู่คนละกลุ่มกันระหว่างกลุ่มเซเว่นกับกลุ่มร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับมันแยกกันอยู่นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะกด สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็การโทรฟรีก็เหมือนเดิมครับโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกินสิบห้านาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับวางโทรวางโทรวางโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดสามสิบวันของแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับย้ายค่ายเบอร์เดิมมาจะต้องรีบดำเนินการสมัครให้เสร็จภายในเจ็ดวันเช่นกันนะครับเมื่อขึ้นสัญญาณของ ดี แท็ก แล้วเราจะต้องรีบดำเนินการสมัครแพ็กเกจให้เสร็จภายในเจ็ดวันถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้วมันสมัครแพ็กเกจไม่ได้นะครับเราจะต้องใช้วิธีพิเศษซึ่งวิธีพิเศษนั้นทำเหมือนกันกับซิมที่เป็นเบอร์เก่านะครับเบอร์เก่า เบอร์เก่าเนี่ยนะครับใช้วิธีการกดแกล้งย้ายค่ายดอกจันหนึ่งห้าหนึ่งดอกจันเลขบัตรประชาชนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนั่นคือคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าแล้วรอสักประมาณอ่าสิบถึงสิบห้านาทีนะครับแล้วก็จะมีข้อความมาบอกเรานะครับว่า สมัครแพ็กเกจได้ แล้วจะมีข้อความมาบอกเรานะครับว่า เบอร์ของเราเนี่ยอยู่ใน ในในในขั้นตอน สิทธิพิเศษอะไรบางบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือเราได้รับข้อความรหัสในการย้ายค่ายอันนี้ไม่ต้องไปตกใจนะครับเราก็โทรไปตามเบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สำหรับของ ดี แท็ก นะครับมันจะมีเบอร์อยู่แล้วในข้อความรอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีมันจะมีเบอร์ข้อความครั้งสุดท้ายมานะครับแล้วเราก็โทรไปตามเบอร์ในข้อความนะครับแล้วก็บอกกับพนักงานว่าเบอร์ของเราเนี่ยถ้าต้องการที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้หรือไม่ได้ถ้าพนักงานบอกว่าไม่ได้เราก็จะต้องขอรหัสในการย้ายค่ายย้ายไปค่ายอื่นเลยครับย้ายออกไปค่ายอื่นครับ ไม่ต้องง้อ ดี แท็ก ก็ได้นะครับย้ายออกไปค่ายอื่นค่ายค่าย เอ เอส ย้ายไปค่าย True Move อ่านะครับ ย้ายไปก่อนสักวันสองวันแล้วค่อยย้ายกลับมาเป็น ดี แท็ก ใหม่ก็ได้ถ้าท่านยังชื่นชอบ ดี แท็ก อยู่นะครับถ้าพนักงานเขาสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นให้เราไม่ได้นะครับเราย้ายออกไปเลยครับขอรหัสในการย้ายค่ายแล้วไปติดต่อที่ศูนย์บริการใหม่แล้วย้ายค่ายออกไปนะครับไม่ต้องไปง้อ ดี แท็ก ก็ได้นะครับผมพูดในฐานะผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับค่ายอื่นก็มีครับมีเยอะแยะนะครับ โปรของการย้ายค่ายอะไรต่างๆทำนองนี้ของค่ายอื่นๆนะครับมีครับ ถ้าเบอร์เก่าแล้วพนักงานเขาไม่ดูแลให้เราเรากดแกล้งย้ายค่ายแล้วขอรหัสย้ายค่ายแล้วย้ายจริงไปเลยนะครับนี่คือวิธีการต่างๆสำหรับคนที่เป็นเบอร์เก่านะครับคนที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับโปรโมชั่นเน็ตมันค่อนข้างที่จะแพง แต่เวลาจะสมัครโปรโมชั่นราคาถูกเนี่ยมันพนักงานไม่ค่อยที่จะสมัครให้เราก็ต้องใช้วิธีการกดแกล้งย้ายค่ายถ้าพนักงานไม่ทำโปรเน็ตให้เราเราก็ย้ายค่ายไปจริงๆขอรหัสในการย้ายค่ายแล้วย้ายไปจริงเลยครับบิลรายเดือนถ้าจะเอาแบบโปรถูกๆแบบนี้คุณต้องเปลี่ยนมาเป็นเติมเงินนะครับกดแกล้งย้ายค่ายเหมือนกันแล้วก็คุณต้องใจเด็ดนะครับบอกว่าไม่เอาแล้วระบบบิลรายเดือนพอกันทีกับระบบบิลรายเดือนจะเข้าไปเป็นระบบเติมเงินแล้วนะครับมันคุ้มกว่าดีกว่านะครับระบบเติมเงินดีกว่าระบบบิลรายเดือนนะครับเน็ตก็ถูกด้วยนะครับ เงิน <coughs> ขออภัยครับ เงินแต่ละเดือนมันก็ไม่บานปลายนะครับสามสิบวันสองร้อยบาทเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่สิบห้าเมกก็เหลือเฟือและความเร็วขนาดนี้นะครับเล่นดู YouTube ไม่กระตุกดูไลฟ์สดก็ไม่สะดุดแล้วนะครับ นั่นคืออ่าโปรโมชั่นเรื่องราวสิ่งดีๆแล้วก็มีเพิ่มเติมนะครับตอนท้ายก็คือตัวที่เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีก็มีแปดเมกะบิต per sec หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนานสามสิบวันกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองแปดสี่ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก แล้วก็ยี่สิบเมกะบิต per sec สองร้อยบาทสามสิบวันนะครับกดดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันสองแปดห้า ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับไม่มีโทรฟรีนะครับอ่าสองโปรหลังที่บอกนี้คือไม่มีโทรฟรีเป็นเน็ตอย่างเดียวเน็ตล้วนๆนะครับ นั่นคือเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาอัปเดตประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับเครือข่ายของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ ดี แท็ก Call Center หนึ่งหกเจ็ดแปด ครับผมและเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ